พระเจ้าบอกโอ้ สมบัติแค่หนึ่งพันกหาปณะลูกเธอไม่ต้องการแล้ว เพราะอะไร เพราะสมบัติที่ได้ของลูกเธอได้อะคือความเป็นพระโสดาบันเนี่ย มันประเสริฐกว่า ประเสริฐกว่าดังนั้นองค์สมเด็จพ่อทรงตรัสเป็นพระคาถาว่า ปัทพยาเอกรัชเชนะ สักขสะคมเนนวาวะ สัพพะโลกาธิปัจเจนะโสตาปฏิพลังวลัง คำว่าปัทพยาเอกรัชเชนะสักขสะคมเนนวานะสัพพะโลกาธิปัจเจนะโสตาปฏิพลังวลังว่า โสตาปฏิพลังวลังเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าโสดาปฏิผลเนี่ย ประเสริฐกว่า นะประเสริฐกว่าประเสริฐกว่าอะไร ปัทพยาเอกรัชเชนะความเป็นเอกราชในแผ่นดิน หมายความว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ประเสริฐกว่านะ ทำไมจึงว่าประเสริฐกว่าเพราะอะไรเพราะว่า พระเจ้าจักรพรรดิก็ดีท่านต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไหม พระเจ้าจักรพรรดิเกิดแก่เจ็บตายไหม อ้าวต้องเกิดแก่เจ็บตายแล้วปิดประตูอบายได้ไหม ปิดไม่ได้นะพระเจ้ากับจักรพรรดิยังปิดประตูอบายไม่ได้เพราะเป็นปุถุชนอยู่ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน แล้วก็ทรัพย์สมบัติที่ท่านปกครองอยู่จะเป็นสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์จะเป็นมนุษย์ทั้งหมด จะเป็นสัตว์ทั้งหมดที่อยู่ในโลกเนี้ยท่านเป็นจักรพรรดินี่หมายความว่าคุมหมดเลยโลกทั้งใบนี่เป็นของท่านหมดเลยอย่างเงี้ยนะมนุษย์ทั้งหลายก็ดีสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ดีแล้วก็ทรัพย์สมบัติที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ต่างๆก็ดีเนี่ยนะเป็นที่ไหนที่บัตรที่อะไรเนี่ยท่านครอบครองหมดนี่เป็นของท่านหมดแล้ว แต่สิ่งละที่ท่านครอบครองนะจะเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นสัตว์ทั้งหลายก็ดีเป็นสมบัติอื่นก็ดีเนี่ย เที่ยงไหม เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง เราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะ เมื่อไม่เที่ยงก็ต้องเป็น อ่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์แล้วเป็นอะไรบังคับบัญชาได้ไหม เราบอกให้อยู่ในอำนาจของเราได้ไหมอย่าแก่นะอย่าเจ็บนะอย่าตายนะได้ไหม ไม่ได้เลยไม่มีใครบอกได้เลยเหมือนตอนเนี้ยเราแก่มาขนาดนี้อยู่วัยนี้เราบอกร่างกายว่าแกอย่าแก่ไปมากกว่านี้อีกนะพอแล้วพอที <laughs> ฉันไม่อยากเกินไปกว่านี้แล้วขอให้หยุดอยู่แค่นี้ได้ไหม ไม่ได้นะพูดไม่ได้เลย เนี่ย ฉะนั้นสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดินี่จะต้องเป็นอย่างนี้ตัวพระองค์เองก็ดีสมบัติที่ท่านครอบครองอยู่ก็ดี เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาล้วนแล้วแต่มีการเกิดดับล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงอย่างเงี้ย ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอย่างเงี้ยเนาะเสื่อมสลายไปเป็นที่สุดอย่างเงี้ย สักขสะคมเนนวามาว่าประเสริฐกว่าอะไร ความไปสู่สุคติภูมิการที่ได้ไปสู่สุคติภูมิ นะสุคติภูมิยี่สิบหก เราประเสริฐกว่าการที่อะไรสัพพโลกาธิปัจเจนะ ประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่ทั้งปวงเลย ยิ่งกว่าพระเจ้าจักรพรรดิเนาะความเป็นใหญ่ทั้งปวง ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาทั้งอะไรเนาะใหญ่กว่า แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นถึงจะใหญ่ยังไงดียังไงก็ไม่พ้นไปจากการแก่การเจ็บการตาย นะ เนี่ยไม่พ้นไปเลยแต่ว่า โสดาปัตติผลเนี่ย นะบุคคลใดได้เป็นโสดาปัตติผลแล้วเนี่ย ปิดประตูอบายได้ แล้วเที่ยงต่อการที่จะ บรรลุธรรมคือเป็นพระอรหันต์ไม่มีการถอยหลังแล้ว เมื่อเราไม่มีการเกิดต่อไปแล้วการแก่จะมีได้ไหม มีได้หรือมีไม่ได้ ถ้าไม่เกิดอ่ะ แก่จะมีไหม ไม่มีเจ็บจะมีไหม ตายจะมีไหม หมดเลย ไม่มีอะไรเลย ฉะนั้นสมบัติความเป็นพระโสดาบันเนี่ยจึงประเสริฐกว่า สมบัติความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิการที่เรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราก็มาทำสมบัตินี้ให้เกิดขึ้นไง เรากำหนดแต่ละหนอละหนอเนี่ยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอยกหนอเหยียดหนอก้มหนอเงยหนอนี่เนี่ย ที่เรากำหนดนั่นน่ะ เราพยายามสร้างกุศลที่เป็นมหากุศล นะกุศลมันมีอยู่สี่ประเภทด้วยกันเนาะ เป็นกามาวจรกุศลคือมหากุศลจิตแปด รูปาวจรกุศล คือรูปกุศลห้าหรือสี่เนาะอรูปาวจรกุศลอรูปกุศลสี่ โลกุตระกุศลก็คือมรรคสี่ กุศลเหล่านี้ เราพยายามทำให้มีขึ้น แล้วกุศลที่เป็นกุศลสูงสูงจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องไอกุศลอะไรต้องอาศัยมหากุศลมหากุศลเกิดตอนไหนตอนที่เรากำหนดแต่ละขณะนั่นแหละ นะเราทำกุศลแล้วกุศลชนิดนี้เป็นกุศลที่รู้รูปรู้นาม รู้กายรู้ใจ เขาเป็นกุศลประเภทนี้ เราสร้างเราขุดเอาเราได้กุศลเนี่ยชื่อว่าเป็นกุศลที่อะไร ประเสริฐกว่า ทรัพย์สมบัติความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ประเสริฐกว่าการไปสู่สุคติภูมิประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่โต ในโลกทั้งมวลอย่างเงี้ยเนาะ ประเสริฐกว่า ฉะนั้นก็ขอให้เราเพียรพยายามขุดกันเนาะ ขุดทรัพย์สมบัติเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนไม่ต้องอาศัยจอบอาศัยเสียมอะไรที่ไหนเนาะ อาศัยอะไร อาศัยอะไรเอ่ย อาศัยใจนะอาศัยใจเราเข้าไปขุดเอาตามที่กายใจของเราที่มีอยู่เนี่ยเนาะวิธีขุดนี่ คนที่ปฏิบัติใหม่ๆบางทีงงเนาะ ไม่เป็นไรวันสองวันสามวันเนี่ยงงกันไปก่อนมันเป็นหลักธรรมดานะเพราะเราไม่เคยจะดูตัวเองเลยใช่ไหม วันวันหนึ่งเราไม่เคยได้สนใจตัวเราเองเลยเนี่ยฉะนั้นการที่จะให้รู้จักตัวเองอีกแง่หนึ่งมุมหนึ่งเนี่ยมันยากนะไม่ใช่ง่ายๆ อ่า ไม่ใช่ง่ายๆ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าว่าอัตตาหิกิละทุตโมได้ยินว่าตนแลฝึกได้ยาก การที่จะฝึกตนเองให้รู้ให้เข้าใจในลักษณะนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย แต่ว่ามันก็ไม่เหลือวิสัย คำว่ายากนี่ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ ทำได้แต่มันยากเท่านั้นเองอะเนาะไม่เหลือวิสัยของมนุษย์เราไปแล้วนะ